กรอบลูก
เมนูอะไรภาษาจีนเรียกว่า
นะอันนี้เทียมจีนลูก
ทุกคนนี่อันแรกที่เราท
ครับครับ
แล้วก็กลับแป้งใช่ไหม
อะไรเนี่ยเนี่ย
แล้วก็นั่งกลับแป้งเลย
ำโอ้โห
แล้วก็ปิด
อืม
รอสักหนึ่งสองนาทีจากนั้นก็
ระหว่างรอก็มาดูอันที่ทำไปแล้ว
กรอบเปล่าลูกร้อนดิ
ร้อน
ถ้ากรอบ
กรอบมากเลยหนูดึงกระดาษไม่ออกเลยล่ะ
กรอบกันเหนียว
ก่อน
อร่อยไหมคะ
ละลาย
ร้อน ทิ้งไปแล้ว
เอาละ
ทิ้งไปแล้ว
เนี่ยกินกุ้งแล้วแม่
วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะพี่แจ
มีกุ้
มีกุ้งมีผัก
งเส้น
แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็ไส้กรอก แล้วก็ไข่ค่ะ
แล้วก็
สิ่งสุดท้ายก็คือมายองเนส
แล้วก็น้ำมัน แล้วก็แป้งกรอบๆ
แล้วก็เตาทอด
น้องการขอแป้งกรอบหน่อยขอดูแป้งกรอบหน่อยคือ
แป้งกรอบ
วัตถุดิบใช่ไหมครับ
ยา
ไอ้ย่อย
โหเรากินคู่
เนี่ย
กลับอีกรอบหนึ่ง
กับซอสมายองเนสอร่อยมากเลย
กรอบแล้ว
แล้วเราก็ต้องกลับให้มันกรอบนะคะ
อ่ะแม่ก็มันกรอบ
ถ้าใส่ไข่ลงมาหน่อยมันจะมันจะอยู่กับแป้งมันจะอร่อยกว่าไงถ้าไข่แยกมันจะ
หรือว่าทำแยกก็ได้ค่ะ
ชอบกินคู่กับมายองเนสอร่อยมาก
เราสามารถทำคู่กับแป้งแล้วก็ทำแยกได้เลยค่ะ
ทำไมเนสมันเย็น
อันนี้ก็คือ
ไอ้มันร้อนไม่อร่อย ไม่ร้อนแล้ว
ใช่แต่ว่าเนียนกินไปแล้วค่ะ นะ
อืม เอา
อันนี้ก็เนียนกินไปเลย
ยกออกเนาะ
เอาที่เอาจับตรงกลางเนี่ย เนี่ยก็ออกแล้วไง
เดี๋ยวหนูทำตอกไข่เข้าไป
อืม บิดไปครึ่งวางต่ำหน่อยค่ะ วางต่ำหน่อยจะได้ไม่กระจายลูก
กลัวระเบิด แล้วก็ยังไงต่อ
ปิดเตาอบ ใส่ไส้กรอกไปสักสี่
จะเอากุ้งแล้วเอาไส้กรอกก็ใส่เข้าไป
มาเอากุ้งตัวนึงด้วย
เอา
โหเยอะและกุ้ง เอาสิ
เดี๋ยวมันม้วนไม่ลง
ป้าอย่ามาทำก่อน
เอาไส้กรอกหน่อยเอาสองสามเส้น
หนูไส้กรอกด้วย
เอาเอากุ้งหลายๆตัว
ใส่ลูกปิดปิด
ไส้กรอกตกลงไป
เอา
ทุกคน โหแม่ดูสิ
อันนี้เป็นรอบสองต้องให้ป้าทำดูก่อนแล้วก็ปิดเลยเนาะ แล้วก็ปิดป้าย
อืม ระหว่างรอหนึ่งนาที
ก็อืมกินหน่อยกินหน่อย
กินคู่กับมายองเนสจะอร่อยอืม
แต่เยอะอ้วนนะคะ
ปิดลูกเบาๆลูก
แล้วก็ปิดช้าๆแล้วก็นั่งรอ
อืม
นี่ทุกคนระหว่างรอมาดูอีกแล้ว เราใส่ถุงมือนะตรงนั้นก่อน
แล้วก็ยก
อย่างเงี้ย
โอ้
นี่ทุกคนแล้วเราก็ใส่ผักสลัดเข้าไปแล้วก็บีบครีมมันจะยิ่งอร่อย
อืมอืม ร้อน
เอามาอย่าทิ้งมา อันนี้จะใส่ไข่ก็ได้จะอร่อยกว่า
อืม แป้งหอมมากแล้วมีผักด้วยอร่อย
ผักก็อร่อยแต่ว่ามันยื่นน้ำ
อะไรอ่ะ
ครัวบนโต๊ะ
ไม่ได้ เมนูง่ายๆด้วยสามชา
ครัวสามชา
เออกวน
ติ
ไอ้ลูกดึงมา เออ
แป้ง
แค่นั้นแหละ
กวนจริง
อ้าวแล้วครัวเด็กสามชาติ
สามชาพา
ป้า
เหรอคนที่สาม
เอากุ้งใส่ได้ลูก
ช่วงสามชาพากิน
กุ้งใส่ข้างๆลูก
ป้าคนที่สามเหรอ
มาแล้วแม่
เอาฟ้าขึ้นมาเอากุ้งใส่ข้างๆได้
ป้าคือเด็กเหรอไอ้แกคนที่สาม
กุ้งใส่ค่ะลูกใส่ข้างๆ
ใส่ตามใจชอบเลยนะคะแต่อย่าใส่เยอะเกินไป
ทำไม
เตรียมถุงไว้เรียบร้อย
เต้นเหลือเกิน
ไปก่อนไหมคะ
ไม่
ไม่เอาค่ะ
เอาค่ะ
แล้วก็หยิบกุ้งสี่ตัวแล้วกันอ่ะอีกตัวหนึ่ง
เพื่อความหวานอร่อย
มันจะปิ้นไปหรือเปล่าคะ
ฮิว
ไม่ต้องกลัว เชฟกุญแจทำให้เด็กสองคนประทับใจ ไปได้เลยไปได้เลยโอ้โห
แล้วก็ปิดก่อนนะคะไส้กรอกทำในรอบต่อไปนะคะ
เอาไส้กรอก วางได้ลูก
มาเปล่า ไม่มาหรอก
เราปิดปุ๊บไม่ได้ยินเสียงอะไรปุ๊บ
ก็เสียงมันกลมกลืนหายไปจากโลก
ค่อยๆอย่าให้มันบาดมือค่อยๆ
แต่ไส้กรอกให้เป็นครึ่ง
ค่อยๆมีสมาธิ มีสมาธิมองแต่สิ่งนี้ระวังบาดมือค่อ
ต้อง
บอก
ยๆ
ค่อยๆตัด
บอกตัวเองดีกว่าไหม
จะจะตีล้นออกมา
ตาเหลือ
หน้าคุณอะ หน้าคุณอะ
เนี่ยปิดตาแล้ว
โอ้ยเอาขี้ปากไปเป่า
อันสุดท้ายของครัวบนโต๊ะคนนี้เขาต้องทำให้เด็กสองคนประทับใจและทำให้อาหารสุดหวานฉ่ำอันนี้ให้เรากิน
หน้าเจ้าเล่ห์มาก
เอาให้น่ากินเลยนะ หนูจะเป็นคนนักชิมเอง
อ่าเปิดหน่อยไหมจ้าไม่หรือยัง
โอ้โหมันสีส้มแล้ว
กับกุ้งเหรอจ้า
พริกกุ้ง กุ้งค่ะ
ดูดูดูโอ้
ผู้ช่วยเชฟ วันนี้มีผู้ช่วยเชฟด้วยค่อยๆนะ
ชื่อเกล นี่
โอเควางไส้กรอกเข้าไปเลยค่ะ
มา
ใช้มือก็ได้ไม่ต้องไฮโซขนาดนั้น
พูดสะเทือนใจเหลือเกิน
พูดเยอะนะเราเนี่ย
พูดมาไม่
อามา
คนจีนเดือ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 
ดื้ ปิด ค่อยๆจ้า
อ่าระวังค่ะระวังค่ะ
โอ้
ขยำ เอาไปล้างมือกันไปด้วย
จากนั้นก็นั่งรอค่ะ
เอา
ก็จะ
ไปเลย
ลืมใส่นี้
จะ
ตอกตรงไหนก็ได้
เอาลืมใส่ เดี๋ยวมันปิดแล้วมันจะไม่ถึงไข่ลูก
ถึงแหละเอ๊ะ
ไหวไหมเชฟ
ไหวจี้เชฟคนนี้ทำอร่อยทุกเสมือ ฝีมือฝีมือ
โอ้
ไม่ต้องกลัวระเบิดแน่นอน
ใส่กุ้งเพิ่ม
พอแล้วจ้า
พอแล้วจ้าให้สุกเป็นชุดๆไปจ้า
แล้วก็ปิดก่อนค่ะ เลยนะคะ
นี่ ต้องเอาน้ำเย็นๆอุ้ย
น้องแกะ
ใช่มันเย็นปุ๊บมันจะกรอบลูก
ใช่จะอร่อยมาก รับประกันความอร่อยห้าร้อยดาว
ไม่ตกแล้วตกทำไงดี
ไหนดูไข่สิ โอ้โหไข่ดาวสุกเลย ไง
อ่ะ
ผู้ช่วยขอกินน้ำหน่อยนะคะ
ผู้ช่วยได้กินน้ำผู้ช่วยได้กินน้ำแต่คนเชฟ
สาม สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง โอ้โห
สวยสิจ๊ะ
กลับเลยอย่างนี้เลย
ทำอย่างนี้เลยเหรอเชฟ
แล้วก็วางแล้วก็ปิดค่ะ วันนี้ทำด้วยความสำเร็จ
หาได้กินอร่อยอร่อย
พอลูกไม่หรอก
สี่
สี่
สาม
สามสอง
สองหนึ่งไปได้
หนึ่งเบอร์ได้
โอ้ย
โอ้โห
ได้ไหมวะ
อย่าพูดอย่างนี้สิเดี๋ยว
แล้วเอาช้อนลึกๆลูกช้อนเข้าไปช้อนเข้าไปลูกไม่ไม่ทำเป็นอย่างนั้น
ทุกคนมาดูกัน
โห
เก่งมากเลย
ช้อนเข้าไปตรงกลางลูก
แล้วก็
ใหม่อันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ จากนั้นนะคะก็ใส่ผักหรือว่าใส่มะเขือเทศได้ตามใจเลยค่ะ
อ่าหนูใส่เลยค่ะ
หรือว่าเราใส่สิ่งที่เราต้องการที่สุดก็ได้
อย่างเช่น
มายองเนสสุดหวานฉ่ำไหน
ซอส เดี๋ยวอ๊ะ
ผู้ช่วยเชฟ
อ้าว
ที่ทำ
ที่ทำงานเหนื่อยได้มากินอร่อยไหมคะเชฟ อร่อยไหมคะเชฟ
ละเมอกินผักเลย
ส่วนน้ำสุดอร่อยก็หมด นี่คือไส้กรอกที่เราทำ
ไหนลูกชิ้น
ร้อนอยู่นะร้อนอยู่นะ นี่ฮะ เยี่ยม
คุณก็ติด